เอาละครับคราวนี้ก็ถึงคิวของตุ๋มติ๋มกับกระบะแล้วครับเป็นครั้งแรกเลยนะที่ตุ๋มติ๋มได้ขับกระบะในการแข่งขันครั้งแรกเลย ก็ได้สนับสนุนจากยาชิโดะให้ล้อมาใช้นะเดี๋ยวมาดูกันตุ๋มติ๋มกับกระบะ qualify มาเป็นที่ 4 จะจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดู เอาละครับถึงคิวตุ๋มติ๋มแล้วกับสยามทรัคครั้งแรกของตุ๋มติ๋มเองเนี่ยเดี๋ยวตุ๋มติ๋มจะลงไปแข่งขันแล้วนะยังไงฝากเชียร์ผมด้วยมันเป็นครั้งแรกที่ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเหมือนเราได้ของเล่นใหม่เลยอ่ะ แล้วทางยาชิโดะเนี่ยให้ล้อมาลองใช้ S04 เดี๋ยวดูกันว่าแม่งแข็งไหมมันไหมรอเชียร์ตุ๋มติ๋มเบอร์19ที่ผมมาลงครั้งนี้ก็เพื่ออยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าถ้าเราเนี่ยขับรถเก๋งมา 8-9 ปีแล้วเนี่ยแล้วมาจับรถกระบะที่เป็นรถมีแรงม้าเยอะๆแรง torque เยอะๆเนี่ยแล้วการปะทะการแข่งขันมันสูงกว่ารถเก๋งที่ผมเคยแข่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมถึงเลือกมาที่นี่เพราะว่าเป็นการเปิดตัวหรือว่าการเริ่มที่ดีที่จะสู่ก้าวระดับประเทศรายการที่ใหญ่กว่านี้หรือรายการที่อินเตอร์มากกว่านี้ก่อนเลยต้องขอขอบคุณทางยาชิโดะนะครับที่ให้ล้อมาใช้ในการแข่งขันบอกเลยครับล้อนี่มันสำคัญมากไม่ว่าจะรถเก๋งหรือรถกระบะมันมีการปะทะกันเพราะว่ากติกาในการทำรถแข่งเนี่ยมันเกิดการปะทะกันแน่นอนผมแข่งครั้งแรกนะกระบะวันนี้นะครับผมมีการปะทะกันที่บนเขาที่สนามพีระซึ่งล้อเราเนี่ยกระแทกกันมันไม่ดุ้งและมันก็ไม่แตก จนผมได้โพเดียม 4 overall และที่ 2 ในรุ่น class Pro B ครับผมจึงมั่นใจใช้ล้อยาชิโดะมา ผมใช้มาหลายปีมากๆนะครับตั้งแต่รถเก๋งแล้วคือล้อยาชิโดะเนี่ยพาผมได้แชมป์มา 2 ปีซ้อนเลยนะปีนี้ก็ลุ้นแชมป์ปีที่ 3 จะได้ไหมได้ไม่ได้ของพวกนี้นะครับ 1 เลยฝีมือ 2 รถ 3 อุปกรณ์ที่รถซึ่งนั่นก็คือล้อที่เราใช้ในการแข่งขันผมบอกเลยล้อที่ดีนะเบาแข็งทนลมไม่ออกยังไงแม่งก็แชมป์ ของจริงไม่ได้โม้ <laughs> ฝากเชียร์ด้วยนะครับเชียร์ตุ๋มติ๋มด้วยกับสยามครับ
Yachiyoda ผู้ผลิตล้อแท้ที่มียอดขายมากกว่า 1 ล้านวงต่อปี